อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะเราอยู่ในรายการ Sightseeing ค่ะ ติดต่างนิยากรนะคะ
น้องกนิษฐาพิแรงามค่ะ
พี่น้องตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนเอ่ย
วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่คลัง V-SERVE ค่ะ อันนี้เป็นคลังเฟส1นะคะน้องติตาเดี๋ยววันนี้เนี่ย
ค่ะ
เราจะไปไหนกันคะ
วันนี้นะคะติต่างจะพาพี่น้องไปยังโรงงานที่รองรับมาตรฐานฮาลาลแบบ 100% ค่ะ
พี่พร้อมมากๆเลยนะคะสำหรับที่จะไปโรงงานฮาลาลเนี่ยค่ะเพราะว่าพี่แอบได้ยินมาว่าที่เนี่ยเป็นฮาลาลที่ 100% เลยนะคะน้องติตา
ใช่ใช่
ซึ่งอาจจะตอบโจทย์กับลูกค้านะคะที่กำลังแบบเฟ้นหาผลิตภัณฑ์ที่ฮาลาลนะคะเพื่อที่จะเอาไปแบบจำหน่ายต่ออะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะน้องติตา
ใช่ใช่ค่ะ วันนี้ค่ะติต่างก็จะพาพี่น้องไปดูว่าโรงงานนะคะเขามีมาตรฐานฮาลาลเขาได้มายังไง ผลิตภัณฑ์เขาเป็นผลิตภัณฑ์อะไร แล้วก็มาตรฐานเขา สูงแค่ไหน
ไกลไหมคะน้องติต่าง
ไม่บอกความลับ
มันความลับมากๆเลยตื่นเต้นแล้วนะคะว่าเราจะไปที่ไหนกันเนี่ยก็เดี๋ยว
ใช่
เราไปกันเลยไหมหรือว่ายังไงดี
ไปกันเลยดีกว่าค่ะไม่ได้ไม่เสียเวลา
ไปกันเลยนะคะ
ไปกันเลยค่ะ
Let's go ค่ะ
Go และแล้วตอนนี้ค่ะ ความลับของเราก็ถูกเปิดเผยเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะพี่น้อง
นี่แหละค่ะบริษัททาคาโซ่ เอสซี ประเทศไทยจำกัดค่ะ
ค่ะ เราไปชมข้างในกันเลยค่ะ
ตามกันมาเลย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ทาคาโซ่ค่ะ
วันนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่บริษัททาคาโซ่แล้วนะคะก็ได้นั่งอยู่กับคุณจุไรรัตน์นะคะนวสุดซึ่งเป็น General Manager ของที่นี่นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะก็เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับวิสัยทัศน์นะคะของทาคาโซ่นะคะว่าทางบริษัทนะคะได้รังสรรค์ผลิตภัณฑ์พวกนี้ออกมาซึ่งเป็นสินค้าที่เป็น
ค่ะ
Product ฮาลาล 100% เลยนะคะก็อยากทราบว่า มีผลิตภัณฑ์ตัวไหนบ้างแล้วก็ที่นี่เนี่ยค่ะมีจุดประสงค์และก็เป้าหมายอย่างไรในการแบบดำเนินของทางของบริษัททาคาโซ่เนี่ยค่ะ
ค่ะก็บริษัททาคาโซ่นะคะต้องการที่จะผลิตอาหารไทยค่ะให้ได้มาตรฐานสากลเพื่อที่จะ present อาหารไทยให้กับต่างประเทศด้วยแล้วก็เพื่อในประเทศไทยสำหรับให้คนที่แบบคนรุ่นใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบทำให้เราสะดวกในการรับประทานอาหารอะไรเงี้ยสำหรับแล้วก็มีฮาลาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ตอนนี้ product ของเราก็จะมีตัวที่เป็นอาหารสำเร็จรูปพร้อมทานนะคะแล้วก็มีเพิ่มมาก็คือจะเป็นตัวน้ำจิ้ม
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
มีถึง3รสชาติด้วยกันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ ซึ่งสินค้าของเราอะค่ะจะต้องเราอะต้องการที่จะให้พกพาสะดวกแล้วก็เก็บรักษาง่ายโดยไม่ต้องแช่เย็นค่ะอันนี้ก็คือเน้นความสะดวกสบายอะไรเนี่ยแล้วก็เน้นไปทางเรื่องของสุขภาพด้วยค่ะเพราะว่าของเราจะไม่ใส่พวกผงชูรสอะไรเลย
อืม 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 อ๋อผลิตภัณฑ์ทุกตัวนี้ก็คือไม่ต้องแช่เย็นได้เลยก็คือสามารถเอามาฟรีเอามาแบบว่าเวฟทานได้เลยใช่ไหมคะอ๋อซึ่งแบบดีมากๆเลยนะคะค่ะแล้วก็พวกผลิตภัณฑ์ใหม่วันนี้ค่ะก็คือเป็น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ที่ใหม่ล่าสุดที่ออกมานี่มีวางจำหน่ายบ้างแล้วยังคะ
ใช่ ตอนนี้ก็มีวางจำหน่ายทางออนไลน์อยู่ค่ะแล้วก็กำลังจะเข้า
อ๋อ
modern trade เร็วๆนี้
อืมแต่ว่าผลิตภัณฑ์ทั่วไปที่วางอยู่ข้างหน้าเนี่ยค่ะก็สามารถซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
อันนี้พอจะแนะนำได้ไหมคะว่ามีวางที่ไหนบ้าง
ตอนนี้ ตอนนี้ก็จะมีที่บิ๊กซีค่ะเดอะมอลล์แล้วก็มีแม็กแวลูแล้วก็วิลล่าค่ะ
อ๋อ ก็ถือว่าในประเทศไทยก็คือถือว่าทั่วเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
สำหรับ ที่น้องได้ยินมาเลยนะคะ product ที่เนี่ยที่ถือว่าเป็นแบบ product ที่ขายดีเลยนะคะจะเป็นตรงนี้เลยค่ะ ชิมดูกระเพราไก่นะคะอันนี้อยากให้คุณสุไรลักษณ์ present อีกหน่อยนึงค่ะว่าขายดีจริงหรือเปล่าขายดีจริงไหม
ก็ตัวนี้เป็นตัวสินค้าขายดีค่ะในซูเปอร์มาร์เก็ตเลยก็ขายดีมากแล้วก็ขายดีทั้งตัวที่เป็นตัวอุ่นร้อนด้วย
อ๋อจะเป็นแบบนี้เลยใช่ไหมพวกนี้ด้วย
ค่ะ ใช่แล้วคือรสชาติของเราจะ ค่อนข้างเข้มข้นแล้วก็เผ็ดจัดจ้าน
อืมเป็นรสชาติไทยแท้แล้วก็ฮาลาล100%มุสลิมอย่างดิฉันก็คือทานได้นะคะเดี๋ยวจะไปบอกญาติพี่น้องนะคะให้มาอุดหนุนกันเลยแล้วมันมีหลาย product มากจริงๆนะคะดูเป็นพวกกับข้าวนี้นะคะนี่ก็มีนะคะแกงพะแนงไก่นะคะหาซื้อได้ง่ายด้วยนะคะตาม market ทั่วไปได้เลยนะคะค่ะก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าบริษัททาคาโซ่เนี่ยค่ะ อาหารของเขานะคะคือฮาลาล100%นะคะ จริงๆ อยากจะทราบไปค่ะว่าทางที่เนี่ยค่ะ ปฏิบัติยังไงนะคะถึงจะได้ตาฮาลาลที่แบบ100%ขนาดนี้มาซึ่งมันค่อนข้างที่จะยากอยากถามเคล็ดลับนิดนึงค่ะ
ก็จริงๆที่เราได้มีการขอตัวฮาลาลนะคะจาก
สถาบันโดยตรงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็อย่างหนึ่งเนี่ยสินค้าบางส่วนล่ะค่ะเราก็มีส่งออก
อืม
มาเลเซียด้วยซึ่งเราก็ได้ฮาลาลจาคิมด้วยตัวนี้
อ๋อสื่อถึงยากมากๆเลยนะคะของมาเลเซียนะ
ใช่ค่ะแล้วก็พนักงานของเราส่วนใหญ่อะค่ะก็จะเป็นพนักงานที่อยู่บริเวณใกล้ๆกับโรงงานอะไรเงี้ยก็จะเป็นพนักงานที่มุสลิมซะเยอะอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืมเป็นมุสลิมซะส่วนใหญ่เลยใช่ไหมคะก็คือที่นี่ทั้งบุคคลทำงานเองแล้วก็
ใช่
อะไรก็คือเป็นมุสลิมก็คือหมดเลยอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
แล้วเหมือนมีการมาตรวจสอบหรืออะไรอย่างงี้ก็คือผ่านเกณฑ์หมดเลย
ใช่ค่ะของเราก็จะมีการ
อืม
audit ทุกปีอยู่แล้วค่ะ
ค่ะอืมก็ถือว่าดีมากเลยนะคะ
ทั้งจากในประเทศเองแล้วก็จากทางมาเลเลย
ปกติที่นี่ก็คือจะส่งออกไปทางมาเลเซีย
ใช่ค่ะ
100%เลยใช่ไหมคะอืมมีแบบพวกบรูไนอินโดนีเซียอย่างนี้มีบ้างไหมคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ยังค่ะแต่ก็มีลูกค้าที่แบบติดต่อเข้ามาสอบถามอยู่ใช่
สนใจนะคะ ได้สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์ที่ฮาลาลแบบนี้นะคะก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะที่ทาคาโซ่นะคะ
ได้ค่ะ ยินดีค่ะ
ยินดีมากๆเลยแล้วก็ผลิตภัณฑ์เขาแบบดูน่าทานมากๆเลยนะคะยังไงก็ฝากติดตามกันนะคะแล้วก็ไปซื้อกันได้ที่ market เลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณคุณจุไรลักษณ์มากๆนะคะที่ให้ข้อมูลดีๆนะคะแล้วก็มาให้ทาง
ค่ะยินดีค่ะ
V-SERVE ของเราเองนะคะได้เข้าพบถึงที่โรงงานทาคาโซกันเลยนะคะยินดีอย่างมากนะคะขอขอบคุณอีกครั้งค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ